ราชบุรีเปิดศูนย์บริการนักท่องเที่ยวฟื้นภาพลักษณ์ตลาดน้ำดำเนินสะดวก ที่ตลาดน้ำดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรี นายพุทธพงศ์สุริยสิงห์รองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี เป็นประธานเปิดศูนย์บริการนักท่องเที่ยวและประชาชน โดยมีหน่วยงานท้องถิ่นและประชาชนเข้าร่วมอย่างคึกคัก ศูนย์แห่งนี้มีเป้าหมายเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่นักท่องเที่ยว รับเรื่องร้องเรียนและแก้ไขปัญหาที่กระทบต่อภาพลักษณ์ตลาดน้ำ ทั้งความแออัด มลพิษ รวมถึงค่าโดยสารและราคาสินค้าที่สูงเกินจริง นางการกุระไฮส์คเนน ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดราชบุรีระบุว่า การเปิดศูนย์จะช่วยยกระดับมาตรฐานการท่องเที่ยว สร้างความเชื่อมั่นว่านักท่องเที่ยว จะได้รับบริการที่สะดวกปลอดภัยและเป็นธรรม ด้านรองผู้ว่าราชการจังหวัดย้ำว่า ศูนย์บริการเกิดจากความร่วมมือของทุกภาคส่วน เพื่อให้ตลาดน้ำดำเนินสะดวก คงเป็นแหล่งท่องเที่ยวคุณภาพ และยังคงชื่อเสียงในฐานะตลาดน้ำที่โด่งดังที่สุดของไทยอย่างยั่งยืน